ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม ตรวจเยี่ยมกำลังพลผู้เข้ารับการแสดงการฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม ตรวจเยี่ยมกำลังพลผู้เข้ารับการฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่ สาม เข้ารับการฝึกเพื่อเตรียมการแข่งขันตรวจสอบและประเมินผลในระดับกองพลในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่กรมทหารราบที่ สิบสาม กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบสาม กองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ สิบสาม กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบสาม โดยมีพันเอกจักรพงษ์โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม เป็นผู้ควบคุมการฝึก ณ ลานพื้นแข็งกองบิน ยี่สิบสาม อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ซึ่งการฝึกทางทหารประกอบดนตรี หรือราชวัลลภเริงระบำนั้น มีลักษณะการปฏิบัติท่าฝึกทางทหาร ประกอบเข้ากับจังหวะของดนตรี ซึ่งจะทำให้ผู้รับการฝึกรู้สึกผ่อนคลาย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการผ่อนคลายที่อยู่ในกรอบในระเบียบ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานคำสอนและแบบการฝึกโดยทรงพระราชทานวัตถุประสงค์ไว้สามประการ ได้แก่ประการที่หนึ่ง เป็นการออกกำลังในลักษณะการออกกำลังอย่างต่อเนื่อง ประการที่สอง เป็นการยืดหยุ่นร่างกาย และประการที่สาม เป็นการสร้างความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อ เมื่อมีการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ กองทัพบกจึงให้มีการแข่งขัน เพื่อคัดเลือกตัวแทนของหน่วยระดับกองพล เป็นตัวแทนระดับกองทัพภาค เข้าแข่งขันและตรวจสอบระดับกองทัพบกต่อไป